คุณผู้ชมครับเรื่องธุรกิจค้าปลีกหรือว่าค้าส่งหรือว่าโชห่วยทั้งหลายนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ
ครับ อืม
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเสาร์อาทิตย์เนี่ยพวกเราต้องเกี่ยวข้องกับใครคนใดคนหนึ่งแน่นอน
<laughs> ใช่ครับฮะ
ใช่ไหมฮะ ไม่โชห่วยก็รายใหญ่
เออ
ไปต้องไปจับจ่าย
ไม่เข้าห้างก็ซื้อร้านข้างบ้านนั่นแหละ
มันเกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับแต่ว่ารัฐบาลเขาก็พยายามที่จะออกกฎหมายมาจัดระเบียบ
ครับ อืม
แต่ว่ามันก็เหมือนกับชักหน้าไม่ถึงหลังอะจะไปหรือไม่ไปจะมาก็ไม่มานะฮะนานแล้วนะครับวันนี้เราจะคุยกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ คาราคาซังมานานแล้วนะหลายปีแล้วฮะ
กับอาจารย์พีระพงษ์กิติเวชโภคาวัฒน์นะครับผอ.ศูนย์วิจัยพัฒนาธุรกิจค้าปลีกมหาวิทยาลัยหอการมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะฮะประธานโทษครับอาจารย์
มหาวิทยาลัยศรีปทุมฮะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมนะฮะอ้าวอาจารย์เป็นผู้หนึ่งที่ติดตาม เรื่องราวของค้าปลีกค้าส่งแล้วก็โชห่วยทั้งหลายแหล่ในบ้านเรา
ครับ
แล้วก็รัฐบาลเองก็พยายามจะออกกฎหมายออกมาในความคิดของอาจารย์เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วกฎหมายจำเป็นไหม
คือกฎหมายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ครับ
ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่าในเชิงของการบริหารองค์กรของรัฐเนี่ย กฎหมายจะเป็นเครื่องมือ
อืม
นะครับคอยเหมือนกับเราตีเส้นไว้เป็นกรรมการว่าล็อกอย่างนี้ล็อกอย่างนี้ให้เป็นไปตามนโยบาย
อืม
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กระบวนการการคิดของภาครัฐเอง
ครับ
อืม
ว่ามีนโยบายในการจัดการเรื่องราวอย่างนี้อย่างไร
อืม
ครับ
แล้วค่อยเอากฎหมายเข้ามาเป็นตัวกำกับ
ครับอาจารย์ฮะคือบางคนเขาบอกว่าความจริงถ้าใช้กฎหมายเดิมที่มีอยู่
อืม ผังเมือง
ผังเมืองอะไรต่อมีอะไรเนี่ยใช้ของที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถจัดระเบียบค้าปลีกค้าส่งรายเล็กรายใหญ่ให้อยู่ร่วมกันได้
ใช่ใช่คือถ้าหากว่ามองในเชิงกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องของการป้องกันการแข่งขันทางการค้าเมื่อปีของปีพ.ศ. 2542แค่
ครับ
อืม
ตรงนั้นตัวเดียวนี้ก็จะควบคุมได้หลายเรื่องแล้ว
อืม
คือถ้าบอกว่ากฎหมายในประเทศไทยมีไหมมี
ครับ
ครับ
แต่ถามว่าใครเป็นคนที่ดูแลกำกับกันจริงๆ
อืม
อืม
ไอ้ตรงนี้ถามว่ามีไหมผมไม่แน่ใจ
มันเหมือนกระจายกระจายใช่ไหมฮะ
อืม
เหมือนกับจะคือหน่วยงานแต่ละหน่วยงานจะไม่เกี่ยวข้องกันอย่าง
อืม
ในต่างประเทศเรายกตัวอย่างอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะมีหน่วยงานที่เราเรียกว่า FTC Federal Trade Commission ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่เขาจะจัดการแล้วก็ควบคุมกฎหมายให้เป็นไปตาม
ครับ
ที่ควรจะต้องเป็น
อืม
อืม
คือกฎหมายทางการค้าเนี่ยมันเป็นกฎหมายแปลกอย่างคือมันต้องมีความยืดหยุ่น
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องติดตามกระบวนการของการพัฒนาการค้าให้ทัน
อืม
ครับ
ถ้าหากว่าเราทำแรงเกินไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์กับใครเลย
ครับ
อืม
กฎหมายคราวนี้เนี่ย ผมคุยกันในแวดวงนะครับค้าปลีกค้าส่งด้วยกันก็บอกว่า มันช้าไปซะละที่จะออกมาตอนนี้
อ้าว
เพราะว่าถ้าหากว่าออกมาตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะบังคับใคร
เพราะว่าเขาขยายไปหมดแล้ว
เขาขยายไปหมดแล้ว
รายใหญ่ก็ไปทุกพื้นที่ทุก
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาโต
หัวระแหง
58% กว่าจาก
โอ้โห
โอ้
3,600 นี่ขึ้นเป็น 5,800 กว่า
พวก modern trade ทั้งหลาย เนี่ยใช่ไหมฮะ
modern trade ทั้งหลายเพราะฉะนั้นไปหมดแล้วล่ะครับ
ครับ อืม
เออ
นะก็คือ กระพริบตาไม่ได้นะครับเรื่องของธุรกิจนี้คือผมเองผมก็สอนวิชาค้าปลีกเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ทำขนาดนี้ถูกต้องตามตำราทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
เรื่องของการลดพยายามหาทางลดต้นทุนให้ได้บริหาร
ครับ
channel หรือว่าช่องทางจัดจำหน่ายช่องทางการซื้อการบริการที่ดีขึ้นต่างๆซึ่งเป็นวิธีการที่
อืม
ในทางธุรกิจนี่มันทำถูกต้อง
อืม
เพื่อให้ได้เปรียบทางการค้า
แต่ภาครัฐตามไม่ทัน
แต่การกระบวนการจัดการเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าความได้เปรียบเสียเปรียบ
อ๋อ
บังเอิญสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเป็นคนไทยทำกันเองก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วก็ตุ้ยกันอยู่ภายในประเทศ แต่นี่มีคนที่มีอำนาจมากกว่าเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเกิด
ครับ
ครับ
เงินหนากว่า
ปัญหา เงินหนากว่า
มาจากต่างชาติมาลงทุนนะ
ใช่ใช่แล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยถามว่ามันส่งทั้งผลทางบวกและทางลบ
อืม
นี่กลับมาตรงนี้ดีกว่าว่าถ้าหากว่ากฎหมายไม่ออก
เออ
เราเมื่อกี้เรากำลังคุยกัน
จะรอดไหม
<laughs> จะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
รอดไหม
อืม
เนี่ยถ้าหากว่ากฎหมายยังออกไม่ได้เพราะว่ามันมีข้อติดขัดคือผมว่ากฤษฎีกาเองนะผมได้อ่านรายงานในแง่ของเชิงคอมเมนต์ของกฤษฎีกาผมคิดว่าเป็นข้อคิดเห็นที่ถูกต้อง
อืม
เป็นความคิดเห็นที่รอบคอบในเชิงกฎหมาย
ครับ
เช่นอะไรฮะอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การพูดถึงการให้อำนาจของคณะกรรมการ
อืม
อืม
กกคกจกจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ตามกฎหมายที่เขาเสนอไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่นะครับต่างๆที่จะจัดตั้งขึ้นอำนาจมันอาจจะควบคุมไม่ได้หรือว่าควบคุมมากเกินไป
อืม ครับ
มันมีทั้งสองทางเพราะว่าเรื่องของการทางธุรกิจเนี่ย เราต้องนึกก่อนว่ามันขยับตัวได้
อืม
อืม
มันไม่อยู่กับที่มันไม่เหมือนอย่างอื่น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราบอกว่า
ครับ
กฤษฎีกายกตัวอย่างเรื่องเหล่านี้ผมก็เห็นด้วยแต่ทางกรมการค้าภายในที่นำเสนอผมก็เห็นด้วยเหมือนกัน
อืม
คือต่างคนต่างมีในแง่มุมที่ถูกต้องแต่สิ่งที่ผมคิดว่าขณะนี้ควรจะต้องเป็นก็คือว่ารัฐน่าจะต้องมานั่งคิดกันก่อนว่า
ครับ
อีก10 ปีข้างหน้าหรือว่าระยะจากนี้ไปเนี่ย ในเชิงของภาคธุรกิจการค้า ค้าปลีกค้าส่งทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับ
ของประเทศเราเราจะเอาอย่างไร
จะให้เป็นแบบไหน
จะให้เป็นอย่างไรเราจะวางนโยบายหลักอย่างไรส่วนกฎหมายเนี่ยจะเป็นเรื่องของเครื่องมือ
เออ ครับ
เป็นแท็กติกในการทำ
อืม
ถ้าเราเห็นว่าโดยนโยบายแล้วเราจะต้องไปทางนี้แล้วเกิดติดขัดด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
เราค่อยหาทางออกกฎหมายให้ตอบสนองกับนโยบาย
อาจารย์มองว่าตอนนี้นโยบายมันไม่ชัดว่าค้าปลีกไทยอนาคต10 ปีจะอยู่ในสภาพไหนค้าปลีกรายใหญ่จากต่างชาติจะอยู่ในระดับไหนจำกัดขอบเขตเท่าไหร่อาจารย์มองว่ายังไม่มีนโยบายชัด
ยังไม่มีนโยบายอย่างนี้เลยคุณกำภูไม่ใช่เพิ่งไม่มีนะ
เออ
ไม่มีมาเป็น10 ปีแล้ว
อ่า
ซึ่งบอกว่าโดย ภาคของ ภาคราชการเนี่ยถามว่าเขาได้ทำงานเต็มที่ไหม
อืม
ก็ทำงานเต็มที่แต่เป็นในเชิงของ activity หรือกิจกรรมมากกว่า
ครับ
แต่ในเชิงนโยบายภาพรวมเนี่ยไม่ชัดเจน
อาจารย์คิดว่านโยบายที่เหมาะสมที่จะเอาเข้ามาดูแลเรื่องของธุรกิจค้าปลีกควรจะออกมาในแนวไหน
อืม
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับถ้าหากว่ารัฐบาลตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ครับ
ที่กำกับดูแลโดยเฉพาะ จะเป็นหน่วยงานของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
และก็รวบรวม ในแง่ของ งานหน้าที่ที่ถูกต้องตรงกับการกำกับดูแลธุรกิจ ค่าส่งค้าปลีก
อืม
โดยตรงแล้วก็เอากฎหมายที่มีต่างๆเนี่ยเอามาบังคับใช้จริงจัง
อืม
อืม
อาจจะเริ่มต้นกันตอนแรกว่าหลังจากที่ตั้งคณะกรรมการเสร็จเรียบร้อยมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลโดยออกกฎย่อยๆต่างๆที่มาทำได้โดยที่มี กฎหมายรองรับอำนาจของคณะกรรมการตรงนี้
ครับ
ในระดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยๆแก้ไปทีละหน่อย
อืม ครับ
นะครับแต่รัฐบาลต้องวางนโยบายว่าจาก10ปีนี้ต่อไปเนี่ยภาคการค้าธุรกิจค้าปลีกบ้านเราจะทำอย่างไร
อืม
อืม
นะครับนั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดเป็นเหมือนกับ FTC ในอเมริกาเป็น
ครับ
ครับ
Federal Trade Commission ซึ่งมาดูแล
อืม
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่ากฎหมายจะออกไม่ออกเนี่ยพวกเราต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ละ
อืม
อืม
มามองว่า รัฐบาลเองคิดเรื่องนี้อย่างไร
ครับ
วางนโยบายอย่างนี้ยังไง
อืม
จะแก้อย่างไร
ครับ
กฎหมายไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้วนะครับตอนนี้
อืม
ครับ